สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 มิถุนายนนะครับ มา Update stock ศศอะไหล่กัน มีตู้เข้ามา 2 ตู้ แล้วก็มีรถประกอบคันหนึ่ง เริ่มจากหัวนี้เป็นหัว FRR 21210 นะ ตัวนี้ตรงเมืองไทยเลยครับ หัวสวย FRR ตรงกับ 190 210 เมืองไทย ตัวนี้จะติดเครื่อง 4HK 210 แรงมาทั้งชุดเลย มีติดคันหน้ามา มีเพลาท้ายอะไรมาทั้งชุด นี่นะครับ เป็นเครื่อง 4HK 210 แรง แรงม้าเท่าเมืองไทยเลย นี้ถ้าใครจะเปลี่ยนพวก หัว พวกไอ ตรงเมืองไทยนะ หัวติดเครื่องตัวนี้วางได้เลยนะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ เป็นหัว NMR ตรงกับ NMR 130 เมืองไทย ครับ ก็วางแทนพวก NKR นะ ที่เป็นรหัสคัสซี NKR ไม่ว่าจะเป็นหัวปิ๊บ หัว ตาหวาน หัว การ์ตูน หัวโรโบคอปที่เป็นคัสซี NKR NMR NLR นี่ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้สวยเป็นคันเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ภายในสวยมากเลย นี่มาเดิมๆ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ก็ หัว ตัวนี้เป็นหัว 628 หัวกว้าง หัวเท่า 10 ล้อเมืองไทยนะครับ ตัวนี้ใส่แทนในหลงได้เลย หัวนี้ก็สวยเป็นสีบรอนซ์เงิน ดูฝากระโปรงภายในยังเลี่ยมอยู่เลย ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวเมกา10 ล้อ เท่ากับ 10 ล้อเมืองไทยกับ แล้วก็เท่า FF 6 ล้อใหญ่เมืองไทยนะ ใส่ได้เลย เป็นเมกา ครับ ก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อ แล้วก็มีหัวนี้ก็มาใหม่ เป็นเด็กก้า เด็กก้าหลังคาเตี้ย หลังคาเตี้ยก็จะเหมือนล็อกกี้นะครับ จะต่างกับหัวเด็กก้า 270 เมืองไทยตรงหน้าผากเนี่ยหายไปคืบหนึ่ง แต่ใส่แทนกันได้ body เท่ากัน ครับ ใส่แทนกันได้เลย ใส่ล็อกกี้ ใส่เด็กก้า 270 ใส่จัมโบ้ ใส่ได้หมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหัว โรโบคอป 210 เหมือนกัน มีมา 2 หัว สีเหลืองหัวหนึ่ง แล้วก็สีขาวข้างในนี่หัวหนึ่ง สเปคเดียวกัน ตรงกับเมืองไทยนะครับ เป็น FRR 210 FRR 190 นะครับ ใส่ได้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็น NPR Robocop นะครับ ก็ใส่แทนพวก รหัสคัสซีที่เป็น NPR ไม่ว่าจะหัวปิ๊บ หัวการ์ตูน หัว ตาหวาน แล้วก็ NPR Robocop เนี่ย คือใส่ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ คันนี้จะเป็นในรถประกอบ Mega FD เป็น 6 ล้อ หัวแคบมีแคป ติดเครื่อง JO7E เอ้ย ตัวนี้เป็น Euro 5 รุ่นใหม่ กระจกอยู่ที่ข้างประตู จะติด JO5E Common Rail ตัวนี้เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ คัสซีสวยตัวนี้ ก็หัวนี้ก็เป็นเดก้า270 เหมือนเมืองไทยนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นหลังคาเตี้ยก็จะถูกหน่อย ตัวนี้ถ้าใครจะเน้นราคาถูกก็มาเอาได้เลย ใส่แทนล็อกกี้เดก้า270 ได้ ก็ อาทิตย์นี้เปิดด้วยกัน 2 ตู้ ที่อธิบายมาก็ถ้าใครสนใจก็ทัก ไลน์ ID @sorsor เข้ามานะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ เลยครับ ขอบคุณครับ